นี่คือเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับปูผัดไข่ครับไม่ใช่ปูผัดผงกะหรี่ปูผัดไข่ฝีมืออาม่าผมเองครับ เรียบร้อยครับโอเค เรียบร้อยแล้ว
ด่านเลย
ครับวันนี้จะมากินปูครับกินปูม้าครับเอาปูม้าไปผัดกับไข่แล้วกินเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ผมเอาปูม้าไปผัดไข่นี่ผมใช้ยายทำอยู่นะครับผมทำไม่เป็นยายกินทำไม่เป็นนี่ใช้ยายแกะ
เนี่ยมีไข่ไหมเนี่ยวะเนี่ย
นี่คือปูตัวเมียครับนี่ยายผมทำเองยายผมแกะเองเนี่ยคือหน้าตายายผมยายหน้ามูฮูเนี่ยกุ้งผัดจะผัดรวมกับกุ้งครับปูม้าผัดไข่รวมกับกุ้งเรียกอย่างนี้ดีกว่า
กุ้ง ใส่ขึ้นฉ่ายต้นหอม
นั่นแหละตามที่อาม่าผมบอกเนี่ยครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำปูผัดผงกะหรี่นะครับยายกำลังทำอยู่ผมขี้เกียจทำให้ยายทำ อาม่าใส่ซีอิ๊วดำไปเยอะนะ
โอ้ยไม่เอาซื้อ
ใส่ซีอิ๊วยายกินซีอิ๊วดำไปเยอะ นี่ครับกำลังเหมือนตอนนี้กำลังเอาพริกอะไรพริกกระเทียมไปเจียวอยู่ใช่ปะ พริกกระเทียมไปเจียวอันนี้หน้าผมหน้ายายผมกำลังเข้ามาคอมเมนต์เลย
ให้หอมหอม
ไข่หอมหอมอยู่โอเคแล้วนี่ปูครับปูกุ้งที่ว่าจะเอาผัดลงไปเต็มจานพูนะครับเนี่ยเท่านี้นะครับหมดไปประมาณ100 กว่าบาทเองทำเองนะครับหมดประมาณ100 กว่าบาทถ้าไปซื้อเขาก็น่าจะประมาณ600-700ดาวเอา โอเค
เอา
นี่ก็จะเอาปูกับกุ้งครับค่อยๆ
ปูลงก่อน
ปูลงก้อนต้องเป็นปูลงก้อนนะครับ ปูลงก้อนแล้วค่อยเอากุ้งตามลงไป
กุ้งทีหลัง
กุ้งที่หลังเนี่ยยายผมรู้ยายผมเขาทำมาข้าวตั้งแต่เด็กจนแก่ตอนนี้ก็แก่อายุจะ100 ปีแล้วครับ โอเคครับนี่คือ ขั้นตอนนี้คือจะเอาปูผัดให้มันสุกก่อนแล้วค่อยเอากุ้งตามลงไป โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วดำเยอะๆนะครับให้มันดำๆปีๆเลย ก็คือบ้านผมอะบ้านผมไม่มีใครกินซีอิ๊วดำเลยมีผมกินคนเดียว
ใครก็ไม่กินเราไม่เองกินคนเดียวแหละ
วันนี้ดูหน้าตาเขาดิโอ้โหขมักเขม้นมาก นี่ครับนี่ครับ ต่อไปใส่อะไรก็ใส่น้ำใส่
รสดี
รสดี ใส่รสดี รสดีใส่ประมาณหน่อยนึงโอเคราดไป แล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน
น้ำตาลหน่อยนึง
แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
ไม่ได้อ่ะ
ใส่เยอะเยอะอยู่ก็เยอะอยู่ก็โรยเยอะอยู่อ่ะ ตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหมด โอเคครับต่อไปก็เหมือนจะผัดให้ตัวปูมันเหลืองๆอ่ะ
ให้สุกก่อน
ให้สุกอ่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มสุกกันเริ่มเป็นสีส้มๆนะต่อไปก็ใส่น้ำปลานะครับน้ำปลาครับเพื่อนๆใส่น้ำปลา
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา กับคนให้เข้ากัน
น้ำไว้ได้นึง
แล้วก็เติมน้ำไปหน่อยนึงน้ำเปล่านะครับเพื่อนน้ำเปล่าหรือน้ำแร่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนเลย แล้วแต่เพื่อนนะ
ให้มันสุก
ให้มันสุกให้มันสุก โอเคตอนนี้กลิ่นหอมมาแล้วครับเพื่อนต่อไปก็ใส่กุ้งเลยไหมมะ
เดี๋ยวกุ้งใส่ทีหลัง
ใส่ไปเลย
อยู่มาเที่ยว
ใส่ไป
เดี๋ยวมันเที่ยว
โอ้โห เดี๋ยวมันเหี่ยว
ขึ้นฉ่ายกับกุ้งมาใส่นี่หลัง
ขึ้นช่ายคืออะไร
ชีร้อนไง
พูดภาษาไทยก็ได้ไม่รู้จัก
ไม่
ไม่เอาหวานอีกหน่อยเหรอ
ไม่หวานต้องหวานนิดหน่อย
อ๋อต้องชิมหวานอีกหน่อยนึง หวานอีกหน่อยนะครับผม
เราตีหน่อยนึง
แล้วก็อะไรแล้วก็รสดีให้มันกลมกล่อมเพิ่มอีกหน่อยนึงโอเค
ให้สุกๆก่อน
ให้มันสุกๆก่อนใช่ไหม ตอนนี้ก็เริ่มจะสุกแล้วเพื่อนๆเป็นสีส้มแล้วนะถ้าปูมันสีส้มแสดงว่ามันกำลังสุกแล้ว โอเคแล้วทำไมเราต้องใส่กุ้งตอนท้ายด้วยมาทำไมผัดรวมกันไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมันเหี่ยว
เดี๋ยวมันเหี่ยว เดี๋ยวกุ้งมันเหี่ยวหรือว่าไง
กุ้งจะ รีบตัวเล็ก
อ๋อกุ้งจะตัวเล็กอ๋อมีงี้ด้วยมีซุปเป็นสูตร ไม่เคยรู้มาก่อน
ไหนน้ำคลุกคลิก
นี่คืออันนี้เขาเรียกว่าน้ำคลุกคลิกเหรอ
เนี่ยน้ำคลุกคลิกกินยืมน้ำอร่อย
อ๋อน้ำคลุกคลิกคือมันจะมีน้ำด้วย
อร่อยกว่า ให้สุกหน่อยก่อน
ให้สุกอีกหน่อยหนึ่ง ชิมอ๋อต้องชิมตลอดมีแต่น้ำลายอาม่าเล่นตอนเนี้ย
พูดเรื่อย
น้ำลายอาม่าเต็มไปนี่เลย
พูดเรื่อยเฉย
เหม็นขี้ฟันนะ
อืม
เพิ่มน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งย้ายผม เป็นโควิดก็ไม่รู้กินไม่รู้รสไปไม่รู้เนี่ย
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วเหรอนึกว่าเป็นโควิดกินรับรสไม่รู้อะไรเลย
ว่าเลย
โอเคอะไรต่อมาอะไรต่อ
กุ้ง
กุ้งตอนนี้จะเป็นกุ้งใส่ไปเลยเพื่อนโอเคกุ้งใส่ไปโอเคกุ้งสดๆอยู่เลยนะแต่ปูสุกแล้วคือแต่กุ้งยังสดอยู่ เหมือนว่ากุ้งมันจะสุกเร็วกว่าปูมั้งเลยเอามาใส่ทีหลังประมาณนี้
ใช่ คนเก่ง
คนเก่งแล้วต่อไปนะนี่
เก็บของ
อะไรเอามาไม่คนกุ้งคนอะไรเลยอะ
เดี๋ยวเจ๊คนแล้วเดี๋ยวก่อนอย่ารู้ดีเลย
ทำไม
น้ำคลุกคลิกนะ
น้ำคลุกคลิกใช่ไหม โอ้โหน่ากินกันเนี่ยถ้าไปซื้อตามร้านอาหารเนี่ยน่าจะคูณ600-700เหมือนกันนะเนี่ย
แค่นี้ร้อยฝ่าค่าน้ำมันค่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆ ถ้าไปซื้อมาจริงๆอะซื้อปูมาเท่านี้ปู4ตัว100มั้งแล้วกุ้งแค่20เฮ้ย37 บาท
7
137แล้วก็บวกค่าผักนี้ประมาณ10กว่าบาทก็เป็น147ไข่2ลูกก็ตีประมาณ160อะทั้งหมดเนี่ยคือ160บวกค่ากงค่าแก๊สก็ตีว่าเอาตีว่าเป็นเต็มที่180
ไข่ 2 ลูก
บาทอะ แต่ถ้าไปซื้อที่อื่นก็ประมาณ600-700แล้วมั้ง
200ด้วยแก๊สเกิด
ถ้าไปซื้ออื่นน่าจะแพงอยู่แหละ โอเคเห็นมือไหมถ้าเห็นมือ
ใส่ไข่ใส่ไข่
โอเคต่อไปเป็นการใส่ไข่นะครับใส่ไข่เพื่ออะไรเพื่อให้มันดูน่ากินมากขึ้น
ให้น้ำเข้มข้น
ให้น้ำเข้มข้น
ใส่น้ำอีกหน่อยนึง
โอ้ใส่น้ำอีกหน่อยหนึ่งเป็นสูตร
พอน้ำเดือดก็ทุบไข่
ทุบไข่ลงไป
น้ำยังไม่เดือดใจเย็น
ใจเย็น
เห็นไหมกุ้งไว้ทีหลังตัวมันใหญ่ๆสดๆมา เดือดแล้ว
เดือดแล้วเดือดแล้ว
ใจเย็นนะ ทุบไข่ใส่
โอเค
แล้วก็เอากบไข่เดี๋ยวใส่ลูกเนี่ย
เอากบไข่เป็นสูตรเอากบไข่ใช่ไหม
เนี่ยกบไข่ให้มันสุก
ให้มันสุก
พอสุกเสร็จจะเอาขึ้นไข่ใส่แล้วก็เสร็จแล้ว
อ๋อเป็นสูตร ให้อามาอธิบายมาผมจะอธิบายเป็นเหมือนกันเนี่ย โอเคเอาสรุปไข่ใส่ไข่สองลูกหรือลูกเดียวเนี่ย
สองลูก
สองลูกเลยอ๋ออันแรกคือเอาไว้ใต้ล่างอันแรกคือเอาไว้ข้างล่างอันที่สองไว้ข้างบน
ไว้ข้างล่างเหมือนกัน
เอาไว้ข้างล่างเหมือนกันอ๋อสองลูกเลย
ในน้ำเข้มข้นเนี่ย
น้ำนี่เข้มข้นใช่ไหม โหน่ากินนะเพื่อน
กินไหมล่ะเพื่อนกินไหมล่ะ
ไม่อยากให้คนที่ดูคลิปเขาไอ้นี่กิน เจาะไก่เจาะไข่แดง
แล้วก็กบไป
แล้วกบไป
เนี่ย
นั่นแหละ
น่ากินไหม
น่ากินไหม
เดี๋ยวใส่ขึ้นไข่
โอเคนี่รอสักแป๊บหนึ่งเหมือนว่าตุนมันเอาไว้ตุนให้มันไว้แป๊บ
สุก
ตุนให้มันสุกแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ใส่พวกผักพวกผักชีล้อมแล้วก็ต้นหอม
ผักชีล้อมต้นหอม
โอเคแล้วก็คือเสร็จแล้ว
พอได้สุกก็เสร็จกินได้
กินได้ โอเค
วันนี้อร่อยเพราะมีกุ้ง
วันนี้อร่อยเพราะมีกุ้งมีน้ำกุ้งเหลืองๆโอเคเนี่ยใส่ไข่
อย่างนี้เขาทั่วกันไข่
กล้วยมันเข้ากัน
เดี๋ยวข้าวทั่วเสร็จเอาขึ้นฉ่ายใส่พอเสร็จ
เออใช่
ต้นหอมต้นหอมก็ผักชีล้อม
นะ
ผักต้นหอมก็ผักชีล้อม
ต้นหอมผักชีล้อมใช่ใส่ไปนี่จะเสร็จอย่างไม้เนี่ยนานแล้วเนี่ย
ไข่ไม่ค่อยเกาะปูเลย
เหรอ
นี่
เร่งไฟนี่คือเร่งไฟ
นะไข่ไม่เกาะปูแล้วมั้ย อ่ะเนี่ย
ไข่เกาะปู
ก็เกาะปูจะอร่อย
ใช่
ก็อร่อยแล้วเนี่ยใส่ได้แล้ว
โอเคตอนนี้ก็คือเอาผักใส่ไปแล้วนะครับเพื่อน ผักใส่เพื่ออะไรเพื่อมันหอมมากยิ่งขึ้น
หอม
เพื่อมันหอมแล้วก็ให้มันแบบมีคุณค่าทางโภชนาการให้มันครบ5หมู่ เราจะได้แข็งแรงป้องกันโควิด
โอ้ย
โอเค
บ้าแล้ววันนี้
เออ แล้วนี่อีกนานมันเนี่ยว่าจะเอาขึ้น
เดี๋ยวกันให้ ผักสลบสลบก็ใช้ได้ละ
ให้ผักสลบโอ้ต้องต้มมันนี่สลบ โอเคแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆใกล้เรียบร้อยแล้ว
ใส่น้ำจะน้อยหน่อย
น่ากินเพื่อนๆ โอ้โหครบคุณค่าทางโภชนาการหมูหมึกกุ้งปูไม่มีหมู <laughs> ไม่มีหมู มีแต่ปูกุ้งแล้วก็ผักแล้วไข่
แค่นี้ก็
มันได้ครบ5
ดี
หมู่ไง
มันไม่ครบห้าหมูใส่ไข่
โอเคน่ากินมากเลยเพื่อน
จะกินไหมบอกเพื่อนมาไหม
กินไหมอยู่ราชบุรี
โอ้โหไม่คุ้มกันหรอก ซื้อมาทำเองเถอะ
ซื้อทำเองใช่ไหม
บอกให้แม่ซื้อมาทำเอง
โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วละครับก็คือว่าตักใส่จานอยู่นะครับโอเคจะโฟกัสกล้องให้มันชัดก่อนโอเคตอนนี้คือตักใส่จานครับผมว่าจานน่าจะใส่ไม่พอหรือเปล่าไม่รู้พออยู่ให้มันพูน ผัดปูไม่มีผงกะหรี่
ใส่ไข่
ผัดปูใส่ไข่
ใส่กุ้ง่
ไม่ใช ผัดปูผงกะหรี่ผัดปูใส่ไข่
น่ากินนะ
น่ากินเหมือนกันเพื่อน
หมดไม่ต้องกลัวหรอก
หมด
วันนี้หมดไม่ใช่ไรวันนี้กินหมด
ใช่
ขูดกรอบเกลี้ยงๆเลยเสียดาย
เสียดายเกลี้ยงซื้อแพง
อ้าวเสร็จเรียบร้อย
โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ
เอาไว้จาน
ครับนี่คือเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับปูผัดไข่ครับไม่ใช่ปูผัดผงกะหรี่ปูผัดไข่ฝีมืออาม่าผมเองครับ เรียบร้อยครับโอเค เรียบร้อยแล้ว